มาเร็ว มา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ย หิว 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 หิวแล้ว หนูหิวแล้ว หนูหิวแล้ว ไหน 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 ไหนดูหน้าสิ เช้าเนี้ย หน้าตาสดใสไหม ไหนดูดิ ดูดิ ดู หันหน้ามาเร็ว หันหน้ามา หน้าตาสดใสไหมเนี่ย ฮะ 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 ไหนดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน หนูหิวจ้า หนูหิวจ้า มันเขี้ยว มันเขี้ยว มันเขี้ยวแมว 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 ลงไป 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 เออ